นี่จะเอาแบบนี้จริงๆเหรอ
จะเอาแล้วนะ
จ๊ะเอ๋ให้ทายว่าใครเอ่ย
เออเปิ้ล นี่คุณมาได้ไงอ่ะ
ก็เพื่อนเปิ้ลนะคะเขาเห็นแชมป์มาร้านนี้คนเดียวเขาก็เลยโทรบอกเปิ้ลเปิ้ลกลัวแชมป์เหงาอ่ะก็เลยรีบมา
ผมนี่โคตรดีใจเลยนะที่เจอคนที่เนี่ย
แล้วนี่แชมป์สั่งอะไรยังคะ
ยังเลยอ่ะเปิ้ล รายการอาหารที่นี่ไม่น่ากินเลยอ่ะผมว่าเรากินซูชิข้างๆกันดีกว่าไหม
หรอไปสิไป
คุณลูกค้าครับ ได้แล้วครับอาหาร
อ้าวแชมป์ แล้วไหนแชมป์บอกว่ายังไม่ได้สั่งอาหารไงคะ
น้อง พี่ยังไม่ได้สั่งเลยนะ น้องเสิร์ฟโต๊ะผิดหรือเปล่า
ไม่นะครับก็เมื่อกี้เนี่ยพี่เพิ่งสั่งอาหารกับเด็กเสิร์ฟไป พอดีผมเป็นผู้จัดการร้านนะครับก็เลยเอามาเสิร์ฟให้
ไม่ใช่แล้ว น้องเข้าใจผิดแล้วแหละพี่ยังไม่ได้สั่ง
อย่างนั้นเหรอครับ
เปิ้ล
คะ
ฉันว่าไปที่อื่นดีกว่าเด็กเสิร์ฟก็มั่วเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
ไปค่ะ
ที่คุณลูกค้าพูดมาก็มีเหตุผลครับ คือผมเองเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านของทางนี้เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันนะครับ งั้นก็เดี๋ยวมื้อนี้ ทานฟรีเลยนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอคะ
จริงสิครับเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านั่งก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาอาหารมาเสิร์ฟให้ ขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ อร่อยดีเนาะ เอาไม่กินอ่ะ
ดูนี่มันน่ากินที่ไหนอ่ะไปเถอะเปิ้ลกลับบ้านกันเถอะ
อ่ะ ไปก็ไป อุ๊ย นี่เป็นเหตุผลที่แชมป์อยากจะพาเปิ้ลออกจากร้านเร็วๆใช่ไหม
คืออะไรอ่ะเปิ้ล
มีอะไรอยู่ใต้โต๊ะเมื่อกี้มันชนขาเปิ้ลอะ
อ๋อคือ
คืออะไรแชมป์
เบาๆดิเปิ้ล คือ ผมสะกิดคุณเองอะ คือ <laughs> ผมไม่ไหวแล้วอะคุณกลับบ้านกันเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนนะแชมป์มีอารมณ์แบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่สิเปิ้ลไป
อ่ะไป
คุณลูกค้าครับ
คะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ
นี่ครับอาหารอร่อยไหมครับ
ทุกอย่างโอเคค่ะ
ครับ
แต่เราสองคนมีธุระต้องรีบกลับบ้านนะคะ
เหรอครับ ถ้างั้นก็ขอบคุณมากเลยครับที่มาทานอาหารของเราก็ฟรีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ อุ๊ยแชมป์
อะไรเปิ้ล
แชมป์ได้ยินป่ะ ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ
เสียงเพลงอะไรหรอ
เอ้าก็ เพลงที่แชมป์เคยส่งให้เปิ้ลตอนจีบกันใหม่ๆอ่ะเพลงนั้นเลยอ่ะเปิ้ลชอบมากเลยเดี๋ยวเรามาเต้นรำกันสักเพลงนะคะนะคะ นะคะนะ
นี่ เธอทำบ้าของเธอฮะ
แชมป์คือเปิ้ลขอโทษนะคะเปิ้ลไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ฉันไม่ไหวแล้วฉันบอกฉันจะกลับบ้านไป
แชมป์แชมป์อย่าเพิ่งไปสิคะแชมป์
ไม่เป็นไรครับมาครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
ขอโทษด้วยนะคะคุณ ฉันนี่มันแย่จริงๆอ่ะ กว่าฉันจะมีเวลาว่างมาออกเดทกับแฟน2 ต่อ 2แบบเนี้ย มันยากมากเลยนะคะ แต่สุดท้ายอ่ะ ฉันก็ทำมันพังหมดเลยอ่ะ มาค่ะฉันช่วยเช็คค่ะ
อ่ะ ครับ
นี่ คุณเฟิร์น เลขาแชมป์เหรอ ฉันนี่มันโง่จริงเลยอ่ะ คุณออกมาได้แล้วค่ะ
คุณเปิ้ลคะฉันขอโทษจริงๆค่ะ
คุณไม่ต้องขอโทษหรอก ไสหัวไปได้ละ
ค่ะ
คุณครับ ยังไงผมก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ฉันก็ไม่รู้ว่า จะมีอะไรมาทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นในตอนนี้นะ
เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมหาเครื่องดื่มเย็นๆเนี่ยมาให้คุณจะได้สบายใจขึ้นบ้าง งั้นเดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ
ค่ะ
คุณครับนี่ครับ อันนี้เป็นสูตรพิเศษเลยนะครับผมหวังว่าถ้าคุณดื่มไปเนี่ยก็จะสดชื่นขึ้นนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ถ้ายังไงเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ สู้ๆนะครับ
นี่เปิ้ล มัวนั่งทำบ้าอยู่ทำไมไม่กลับบ้าน นี่ฉันถามไม่ได้ยินเหรอฮะ
ได้ กลับก็กลับ นับแต่นี้ต่อไป แกกับฉันอะเราเลิกกัน
เปิ้ลไม่นะเปิ้ล เฮ้ย เปิ้ลเดี๋ยวก่อนดิเปิ้ล
เอ้าไอ้แชมป์แกจอดรถทำไมวะไหนบอกจะพาฉันไปเที่ยวไง
เฟิร์น แกดูนั่นดิ
ใครอ่ะ
พี่โป๋ไงคนที่ฉันตามจีบอยู่ นั่งอยู่ใครวะ
ซันลองกินขนมปังนี้สิโปทำเองเลยนะ
อืม ได้ครับ อร่อยไหมเนี่ยจริงๆ
อร่อยสิ
โป๋ทำอะไรเนี่ยเขากินได้หมดแหละเนาะ อืม
เป็นไง
หวานมากเลยอ่ะ
เฮ้ย นั่นมันไอ้ซันนี่หว่า
ไอ้สัน แฟนเก่าแกนี่
เออ ไอ้แชมป์ฉันว่าแกจอดรถลงไปคุยกับพวกมันดีกว่าวะ
ก็ดี ก็ดีนะ
อ้าว พี่แชมป์
เออ เฟิร์น
โอ้โห เปลี่ยนจากยาจกเป็นหนุ่มเกาหลี แต่ขอโทษนะฉันเนี่ยดูแกออกว่าแกเนี่ยมันปลอมทั้งตัวเลยอะไอ้กระจอก
นี่น้องโป๋ ทำไมตาต่ำไปควงไอ้ไส้เดินดินนี่มันนั่งที่สาธารณะแบบนี้อะ รู้ไหมทำแบบนี้พี่แชมป์เจ็บเจ็บ
อะไรกันพี่แชมป์เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนะ เราก็แค่เป็นเพื่อนบ้านกันน่ะโปจะทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของโปปะ
ตาย ทำไมน้องโป๋พูดกับพี่แบบนี้อะพูดกับพี่แบบนี้พี่เสียใจนะอุ๊ยเฟิร์นเศร้าว่ะ
แต่ขอโทษนะว่าผู้ชายที่เธอควงเนี่ยมันเป็นแฟนเก่าฉัน
เราจะพูดถึงทำไมอ่ะก็เลิกกันไปแล้วนี่เฟิร์น
ใช่เพราะฉันทิ้งแกเองไงก็แกมันจนอ่ะนี่ เธอระวังโดนไอ้ซันมันหลอกนะแต่งตัวดูดีแบบเนี้ยแต่ไม่มีอันจะกิน
ใช่ยอมรับว่าแต่ก่อนมันจน แต่ตอนนี้เราอ่ะก็พัฒนาตัวเองแล้วนะ นี่เฟิร์นรู้ไหมว่าตอนนี้ เรามีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วนะ
อุ้ยตาย หน้าอย่างแกเนี่ยนะประธานบริษัทอุ้ยไหนไหนไหนรถประธานอะจ๊ะ อย่าบอกนะว่า <laughs> นั่งรถเมล์มาจีบสาวอะ
ฉันไม่สนหรอกนะว่าแฟนของฉันจะขับรถมาหรือว่านั่งรถเมล์มา เพราะว่าฉันน่ะ รักเขาฉันถึงคบเขา
แต่ไม่อยากจะโชว์หรอกนะ นี่ รถหรู มีปัญญาหรือเปล่า รถฉันจอดอยู่ นู่น
นี่รถคุณเหรอ
ใช่ และที่สำคัญเนี่ย ซื้อสดด้วยนะ
อือฮึ ครับ
ไอ้แชมป์ พ่อ
นี่แกกล้าขโมยรถมาเหรอเอากุญแจมา
รู้ไหมว่าแกทำแบบนี้เกือบทำให้พ่อตกงานเลย
อะไรนะพ่อแค่ยืมรถมาขับแค่นี้ตกงานเลยเหรอ
ใช่ คุณจันครับ
ครับ
สรุปว่าไม่ต้องให้ผมรอใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ต้องรอหรอกลุง บ้านลุงอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับบอส
เอางี้แล้วกันลุงเดี๋ยวลุงไปรอที่บ้านก่อนแล้วกันถ้าผมเสร็จธุระกับแฟนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมโทรหา
ครับบอส
ไปก่อนนะครับ
ครับ
คุณซันครับ เรื่องเมื่อกี้ผมขอโทษนะครับ ยังไงอย่าไล่พ่อผมออกเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่พวกเราสองคนขอโทษนะอย่าไล่ลุงวีออกเลยนะ
จริงๆแล้วเรื่องนี้ลุงวีเขาไม่ได้ผิดหรอกนะ ผมไม่ไล่ออกหรอก
ขอบคุณครับคุณซัน
ขอบคุณครับ
นี่คุณผมจะบอกอะไรให้นะ จะทำอะไรเนี่ยอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่เขา มีสามัญสำนึกซะบ้างเข้าใจไหม
นี่พี่แชมป์ ก่อนที่พี่จะมีแฟนสักคนหนึ่งเนี่ย หัดทำตัวให้เป็นประโยชน์ของสังคมบ้างเหอะไม่ใช่สร้างความเดือดร้อนไปทั่วแบบเนี้ย
ลุงวีครับ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวผมพาไปหาอะไรกินกันไป
ไปค่ะ
โอ้ย
ไอ้ลูกตัวดีเกือบทำให้พ่อตกงานแล้วรู้ไหม
พ่อผมเจ็บ